โอ้ยเจ็บ
ถ่ายได้ยัง โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยัง
ถ่ายจากด้านนู้นแกด้วย อ่าพี่น้อยประเดิมตัวแรกแล้วครับวันนี้
ไอโอ๊ต ไปโดนตัวแรกเลยเที่ยวทั้งวันเลย ไอ้สวยป่ะ โอ้ต้องไปเตะเลยเหรอ
เอาเบ็ดขึ้นเอาเบ็ดขึ้น สู้สู้สู้
ปลาติดตีนปลาติดตีน
มาติดสิน โอ้ยไม่ใช่ตัวเล็กเลยประมง
โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลย
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ปลาติดตีนไปกดปลาหน่อย
เอาปลาติดตีน
ปลาติดตีน
โอ้โห นึกว่าอะไรปลาติดตีนปลาไปตีน ไม่ยอมขึ้นไอ้ฝูงนั้นน่ะเนี่ยที่ว่าไล่ไล่มาสามสี่ตัว อืม เฮ้ยใจเย็นพี่
สะดุดเชือกสะดุดเชือก
เนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ใจไม่ดีใจมันสั่นอยู่
<laughs> ใจไม่ดีเลยตื่นเต้น งัดเข้าพี่งัดเข้า ใหญ่ใหญ่พี่ เป็นฝูงเดียวกันกับที่ไล่เรามาสี่ห้าตัวตรงนู้นนะพี่
ต้องไปซื้อมีดอีกหาเอ้ย
<laughs> มีดไม่พอพี่ต้องเอาสากกระเบือด้วย โอ้ย big size มาแล้ว big size พี่มงพี่มง
ไอ้ย่อ
ยอ สำเร็จสำเร็จ
ไอ้ย่อ
สำเร็จ
ไอ้ย่
ยา
อย่อ
น้องถ่ายรูป
ใหญ่ว่ะ
โพสเลยตัวแรก
เกินสิบไหม เกินสิบปล่อยไป เอาไหมเอา
ปล่อยดีกว่าพี่
เอาไป